ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็ ผมอยู่ในรถบัสครับรถบัสโรงเรียนนะครับมาจากสุพรรณบุรีนะครับคันนี้ก็ จอดนานเกิน2 ปีแล้วครับแต่ช่วงโควิดนะครับเป็นรถวิ่งนักเรียนนะครับ เราก็มาปลุกนะครับมาปลุก เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พวกระบบเบรกระบบคลัตช์นะครับทำให้ขี่ได้นะครับวันนี้เราจะไปส่งให้ลูกค้านะครับที่ขอนแก่นนะครับเดี๋ยวจะเอาไป รีโนเวทใหม่นะครับที่อู่ช่างพงนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่วันนี้ไม่เสร็จแล้วครับแต่วันนี้แค่ มา จัดส่งนะครับเนี่ยสภาพรถโอ้โห ดู จอด2 ปีครับขี่ได้ครับ <laughs> ก็ทำระบบเบรกใหม่ครับเบรกเนี่ยตายหมดทั้ง4 ล้อครับ แล้วก็คลัตช์เนี่ย ไม่มีละนะตอนแรก แล้วก็ น้ำมันนะครับน้ำมันขึ้นมาเป็นฟองนะครับ เวลามันดูดแล้วมันขึ้นมาเป็นฟองพอเราแยกเนี่ย เครื่องเดินเรียบอยู่ นะครับแล้วก็ถ้า ปล่อยไว้สักพักก็ เครื่องมันก็สะดุดนะครับแล้วก็ดับไปนะครับ ก็อาการแบบนี้ก็ สายน้ำมันนะครับต้องดูสายน้ำมัน อันนี้ก็ไล่สายน้ำมัน หมดแล้วก็ไม่รั่วนะครับก็ไปดูใต้ถังนะครับคือท่อ น้ำมันเข้า ออกนะครับน้ำมันออกนะ น้ำมันไปหาเครื่องนะ แป๊บมันในถังนะมันผุนะครับมันทำให้มี ฟองดูดอากาศขึ้นมาได้นะครับ ไป เดี๋ยวไปชมกันครับ วันนี้นะไปส่งมันจะถึงไหมขอนแก่น ประมาณ100 โลครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ EH 700นะครับ ล็อกนี้มาได้4 คัน 5 คันครับ4 คัน 1 2 4 คัน 5 คันครับ5 คัน ล็อกโรงเรียนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปส่งหน้างานครับไปดู อู่ช่างพงด้วยครับว่ามีรถคันไหนเข้ามาบ้างนะครับ นี่ฮะถึงแล้วครับ อู่ช่างพงครับบายพาสขอนแก่น รถคันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ เนี่ยคันเขียวยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ ไปเดี๋ยวมาจอด ไหนจอดนี่ครับ โอ้ ลืมปลดเกียร์ โอ้นี่เจ้าของรถนะครับ วีโก้สีดำนี่แกมารอละ เครื่องนิ่มจริงๆนะคันนี้ครับ เป็นเครื่อง hino vh 700 ครับ อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เป็นไดแลนดีบ่
ก็ดีครับแต่มันแล่นเร็วบ่ค่อยได้มัน5เกียร์ตัวนี้ แต่แห้ง บืนขี้ตมในแห้งครับเกียร์หนึ่งนี่พุ่งบ้องบ้องบ้องปั่นกบไปแล้ว ความแห้ง
แต่มันหาเกียร์เนาะ
5เกียร์ครับ ช่างพงบ่อยู่ป่ะ
อยู่นี่ล่ะว่าไง
ว่าอ๋อ
ไปกะเพิ่งมาจอดบ่ถึง10นาทีเนี่ย
ว่า
ได้มาจากน้ำพอง
อ๋อ โอ้มาแต่น้ำพองหมดนะ
ครับ ไปเปลี่ยนลูกถ้วยเสาโค้งเหล็กใหญ่ๆน่ะ
โอ้นั่นนะ
คือน่ะ ไปเปลี่ยนลูกถ้วยฟ้าผ่าน่ะ
โอ้
เนาะ
คันนี้ยังหมดแล้วอยู่ตัวนี้ไหม คันเขียว
ก็ค่อยเฮ็ดเรื่อยๆแล้วก็เห็นรอดมาได้อยู่เด้คันอื่นมาแล้วก็เฮ็ดคันอื่น มาชั่วคราว
แมน ซุ่มมาชั่วคราวดิ
เราเฮ็ดผู้เดียวสร้างก็เป็นเบาหวาน
<laughs> สร้างอยู่ไหนเป็นเมื่อวาน
สร้างที่มาเฮ็ดซอยเรานี่
อ๋อ
เป็นเบาหวานขาบวมมาบ่ได้
เนี่ย ไปเดี๋ยวไปหาช่างพงครับเอานี้มาส่งให้เฮียแกนะครับแก มาจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับคันนั้นนะ เอากำลังเริ่มทำเก๊ะครับ โอ้กว่าจะ เสร็จเนี่ยนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับ ยก ตู้เปลี่ยนตัวถังนะครับ ตัวถังมาจากทางร้านแล้วครับตอนนี้ โอ้ยขอนแก่น คันนี้ก็ <coughs> อีกนานครับ กว่าจะเสร็จ ทำใหม่หมดเลยเนี่ย ภายใน ผมชอบแต่คันนี้แหละครับนี่รถโมเดลที เหมือนรถ เฉินหลงแสดงหนังเลย ตาไฟ เอาช่างพงดิ บ่ไปรับงานนอกดิ
เอาลอตเตอรี่แล้ว
ฮะ
ไปเอาลอตเตอรี่แล้ว
โอ้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างที่บ่ ช่างพรงไม่อยู่ ชันทัวร์นี่ก็ นานอยู่ นี่ แม่นครับเอามาส่งให้ป๋าเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังบ่ เดี๋ยวเพิ่นสิคุยเองดอกเจ้าของรถเพิ่นสิคุยดอกมาขับมาส่งเพิ่นซื้อ เด็กก้า FTR ตัวนี้ครับ โอ้โห6ล้อกันนี่ น่าเอาไปทำดำครับ กระซีอย่างเงี้ยนะ ใหญ่ๆเลย210 6 HH น่าจะ 6 HH แล้วตัวนี้ โอ้มาดูเห่าทำไม เด็กกล้าครับ ยังไม่เสร็จครับ เฮ้ย นี่ฮะหมายเลขเครื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ 6HH1 พวก195พวกเครื่องตระกูลแบบนี้นะครับหมายเลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ไม่เหมือนพวก อีซูตัวอื่น 6BB 6VD 6VG อย่างนี้นะครับ หมาไหม <laughs> คันนี้140,000คันนี้ <laughs> ขายให้ป๋าแกเอามาใช้ แกจะไปทำรถบ้านรถ ที่ท่องเที่ยวครับ เครื่องโอ้เครื่องแจ๋วเลยครับจอดหลายปีครับคันนี้ ก่อนโควิดอีก <coughs> เบรกนี่ตายหมดทั้ง4ล้อเลย ทั้งคลัตช์ทั้งอะไรน้ำมันหมดเลย ไล่ระบบใหม่หมดนะครับ นะฮะ ดูสภาพ อันนี้เนี่ยน้ำมันเก่า ไปเดี๋ยวให้เขามารับครับอันนี้ ป๋าแกจ่ายตังค์หมดแล้วล่ะเอาให้แก มาใช้เฉยๆนะนี่ FC ครับ แกไปหาประจำ <laughs> หาทุกวันเลย เสาร์อาทิตย์เนี่ยแกก็ไปนั่งเล่นอยู่นั่นแหละ นี่อะไรเนี่ย ขนเป็ดมาจากไหนนี่ นึกว่าขนเป็ดมาจากไหน เยอะแยะ โอ้คันนี้ ยังขับไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ เนี่ยระบบเบรกยังไม่มีครับ โอ้พวงมาลัยครับ ตำแหน่งพวงมาลัย ไม่ได้เท่าไหร่ครับ มันก็หมุนได้ครับลักษณะนี้แต่มันอยากหลวมครับ ยังไม่เสร็จครับ แล้วก็เบรกทิฟฟี่ยังไม่มี พวงมาลัยอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย หมายเลข ทำคนเดียวครับช่างพง คนตัวเล็กๆงัดคนเดียวเลยครับ เบนซ์210มาเจออะไรอีกแล้วครับนี่ ฮะ แม่เหล็กประหยัดน้ำมัน เนี่ย ตัวนี้ จะเป็น แม่เหล็กนะครับข้างใน ไม่รู้เขา ประหยัดทิป เป็นแม่เหล็กนะครับที่ออกข่าวเมื่อกี้นี้ก็เป็นอะไรล่ะที่ เขาทำกันนะ นี่คันเกียร์นะ คันเกียร์ครับ โอ้โหโดนอะไรเนี่ยแตกเลย ปั๊มลม เบนซ์ครับ พวงมาลัย power จะติดกับปั๊มเลย อ่ะ เดี๋ยวมาคอยชมคันนี้ครับคันทีมงานเดียวกันก็ ที่ไปยกตู้อยู่ร้านก็เสร็จแล้วครับกลับแล้วขับกลับแล้วครับตู้แอร์คันขาวนะ รถโซ่ครับ โซ่ใส ก็กลับเรียบร้อยแล้วครับ เหลือคันนี้ครับ อันนี้นานหน่อยครับ อู่ช่างพงครับ ไป เดี๋ยวกลับบ้านครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ป๋านะฮะที่มาอุดหนุน รถบัสนะครับ ซื้อมาทำเป็นรถท่องเที่ยวครับ มาใครหาอยู่ครับรถบัสนะครับก็ยังพอมีครับ8เมตรนะครับ8เมตร7เมตร10เมตรอย่างนี้พอมีอยู่นะครับ อยู่ร้านนะครับ แต่รถ12เมตรยังไม่มีครับ12เมตรแอร์ก็ยังไม่มีครับ ไปครับผมฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ